ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับวันนี้มาแนะนำการทำ ไก่ผัดหน่อไม้นะครับผมหรือว่า ไก่ผัดพริกแกงหน่อไม้ใส่ไก่นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวแอดต้อมจะบอกวิธีการทำนะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับผมให้ไก่ไม่แหยะแล้วก็หน่อไม้สะอาดนะครับผมเรียกว่าทานอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อนๆไปทำขายหรือว่าทำทานในบ้านนะครับเรียกว่าอร่อยสุดยอดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบกันนะครับมีอะไรบ้างนะครับผม หลักๆเลยก็จะมีใบโหระพานะครับผมแล้วก็ส่วนของสะโพกไก่นะครับสำหรับแอตตอมนะครับก็จะใช้ส่วนนี้นะครับเพราะว่ามีกระดูกติดด้วยนะครับผมมาถึงบ้านก็ล้างขยำเกลือล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับแล้วก็หน่อไม้ก็ล้างน้ำให้สะอาดนะครับเดี๋ยวเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวคอยดูนะครับเพื่อนๆใบโหระพาล้างให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีส่วนของพริกแดงพริกสวนใบมะกรูดแล้วก็ส่วนของ พริกแกงสำหรับผัดเผ็ดนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีน้ำตาลทรายพริกไทยป่นซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสซอสหอยนางรมน้ำปลาทิพรสนะครับผมแล้วก็น้ำมันพืชนะครับนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะ <laughs> คอยดูนะครับทำอย่างไรบ้างนะครับขั้นตอนต่อมานะครับเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่เกลือแกงลงไปนิดนึงน้ำส้มสายชูลงไปหน่อยนะครับผมแล้วก็เอา หน่อไม้นะครับลงไปต้มประมาณสัก5นาทีนะครับด้วยน้ำเดือดจัดๆนะครับผมจากนั้นก็เอาขึ้นแล้วก็เอาน้ำทิ้งแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีก1รอบนะครับส่วนสะโพกไก่นะครับก็เอามาสับชิ้นใหญ่พอควรไม่ต้องเล็กมากนะครับเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อเดี๋ยวคอยดูนะครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับผม ใบมะกรูดก็ฉีกไว้นะครับผมแล้วก็พริกแดงก็หั่นซอยหั่นเฉียงไว้แบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมามาลงมือผัดกันได้เลยนะครับผมเพื่อนๆใส่ น้ำมันไปนิดนึงแล้วก็ใส่ กระเทียมลงไปเจียวให้หอมนะครับตามด้วยใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ผัดไก่ให้แห้งเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าคล้ายๆกับการรวนนะครับรวนให้ไก่เขาแห้งก่อนนะครับ เวลาทานเนื้อไก่จะไม่แหยะด้วยนะครับเพื่อนๆใช้ไฟแรงนะครับใช้ไฟแรงนะครับ ตอนนี้เพิ่งลงกระทะ <laughs> สังเกตเนื้อไก่นะครับตอนแรกชิ้นใหญ่ๆเนาะเดี๋ยวสักครู่เขาจะชิ้นเล็กลงนะครับ ก็เลยบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องหั่นให้มันชิ้นเล็กมากนะครับผม นี่ครับเนื้อไก่เขาตึงแล้วนะครับเพื่อนๆเริ่มที่จะแห้งแล้วนะแล้วก็เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะครับ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็กะปริมาณนะด้วยนะครับ ครับผัดไปเลยครับผัดไปแล้วก็ตามด้วยการใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะครับ หน่อไม้สะอาดแล้วนะครับ ทานอย่างปลอดภัยนะครับบางเพื่อนบางท่านอาจจะแพ้หน่อไม้นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ล้างนะครับเพื่อนๆผมก็เอามาล้างแล้วก็มาต้มด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้ยหอมจังเลยครับหอมมาก ตามด้วยใส่เครื่องปรุงไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ซอสหอยนางรมนะครับ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำตาลทรายนะครับ ถ้ามีผงปรุงรสก็ใส่ลงไปหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยลงไปนิดนึงนะครับผม ผัดคลุกเคล้าให้ทั่วนะครับเพื่อนๆถ้าแห้งเกินไปก็เติมน้ำเปล่าสะอาดลงไปนะครับ นี่ครับ เติมน้ำลงไปหน่อยนะครับเพื่อนๆชิมรสชาติด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ ชอบรสชาติแบบไหนก็กะรสชาติเอานะครับจากปริมาณการเติมมาด้วยนะครับ หอมฉุนเลยนะครับเพื่อนๆ น่าทานน่าทานนะครับผม <laughs> เติมน้ำหน่อยมันแห้งเกินไปน้ำจะได้คลุกข้าวอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ ตามด้วยการใส่พริกแดงแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะครับเพื่อนๆนี่ครับเป็นเมนูง่ายๆแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆทานได้1มื้อ2มื้อเลยนะครับ ทำกับข้าวทำง่ายนะครับเพียงเพื่อนๆเข้ามากดติดตามช่องต้อมชาแนลนะครับผมก็จะได้ รับชมสูตรอร่อยๆทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้อมจะตักใส่จานแล้วนะครับผม ข้าวสุกพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> ทานกับข้าวร้อนนะครับข้าวสวยร้อนๆอร่อยนะครับเพื่อนๆครับผม หอมมากๆครับผม เป็นเมนูบ้านๆอีกหนึ่งเมนูนะครับที่แนะนำพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับผม นี่ครับ น่าทานน่าทานนะครับผมแล้วก็มีพริกน้ำปลานะครับผมพริกน้ำปลา3รสสัก1ถ้วยนะครับ นะครับมีกระเทียมมีพริกสวนมีพริกแดงมีมะนาวนะครับแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็บีบมะนาวนิดนึงนะครับผมรับรองอร่อยนะครับผมสำหรับพริกน้ำปลานะครับควันฉุยเลยครับผมนี่ครับเพื่อนๆครับ สีสันและหน้าตานะครับ การันตีความอร่อยจากแอตต้อมชาแนลทุกๆวันนะครับผม อย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจช่องต้อมชาแนลด้วยนะครับผมช่องทำอาหารว่างเมื่อไหร่ก็ไปเที่ยวนะครับก็จะแนะนำสถานที่เที่ยวนะครับผมเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับ ทานข้าวหรือยังถ้ายังไม่ทานก็มาทานด้วยกันนะครับสวัสดีครับ